สวัสดีครับ สุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านมีนบุรีการ์เด้นโฮมนะครับซอยราษฎร์อุทิศซอย สี่สิบแปด เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับมี บ้านเดี่ยวชั้นเดียวรีโนเวทให้แล้วสวยๆนำเสนอหนึ่งหลังหลังนี้ไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนเมนของหมู่บ้านนะครับก็ถ้าเข้าซอยราษฎร์อุทิศ สี่สิบแปด เนี่ยก็วิ่งตรงอย่างเดียวเลยก็จะมาเจอวงเวียนนะครับวิ่งเข้ามาประมาณสักกิโลหนึ่งก็จะมาเจอวงเวียนตรงต้นไม้สีเขียวๆนะ ถึงวงเวียนเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะมาเจอบ้านหลังที่กำลังจะนำเสนอนี่นะครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับฟังก์ชันบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวาด้านหน้าต่อเติมหลังคากว้างๆแบบนี้เลยนะครับ จอดรถในบ้านได้ผมดูว่าน่าจะได้ สามถึงสี่ คันนะครับประตูรั้วเนี่ย ทำให้ใหม่นะครับใส่ลายฉลุสวยงามสไลด์ได้สองฝั่งนะครับฝั่งนี้สไลด์ขวาขึ้นจอดตรงตรงนี้ได้สองคันนะครับ อีกฝั่งนึงฝั่งโน้นสไลด์มาด้านซ้ายนะครับก็ขึ้นจอดตรงได้อีกสองคันก็คร่าวๆผมดูว่าน่าจะจอดได้สี่คันนะครับ นี่เลยนี่เลยพื้นก็ปูกระเบื้องให้แล้วสวยๆนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับ กำแพงรั้วนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามีการตีระแนงเพิ่มนะครับจากเดิมเนี่ยทำสูงกว่าเดิม ประมาณสักหกสิบเซนเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับแบบนี้ ฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับมีพื้นดิน เอาไว้ปลูกสวนหย่อมได้นะครับหรือจะ ทำปลูกพืชผักสวนครัวลงต้นไม้ได้เลย ลงดินอีกนิดนึงแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ ด้านหลังมีประตูทางเข้าครัวนะครับเป็นบ้านสไลด์กระจกนะครับครัวเดี๋ยวผมพาเข้าตัวบ้านหลักแล้วกันนะครับ ปั๊มน้ำแท่งน้ำติดตั้งให้แล้วนี่ชุดใหม่ทั้งชุดเลยนะครับแบบนี้ อันนี้พื้นปูกระเบื้องให้สวยงามแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับหลังคาที่ต่อเติมนะครับก็ใช้อย่างดีนะครับเป็น พี ยู โฟมโครงเหล็กแบบนี้เลย ประตูหน้าต่างนะครับเปลี่ยนเป็นบานสไลด์กระจกทั้งหลังแล้วนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับพื้นปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่ หกสิบคูณหกสิบ เซนนะครับสี เทาอ่อนๆนะครับ สวยๆสวยฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบเลยระดับซ่อนไฟไว้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟปกติมันไม่ได้กระพริบนะครับแต่กล้องมันจับแล้วมันกระพริบนะครับ นี่เลย สวยมากนะครับนี่มีนบุรีการ์เด้นโฮมนะครับราษฎร์อุทิศซอย สี่สิบแปด นะครับหลังนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับก็ เข้าจากตัวถนนหลักนะครับราษฎร์อุทิศเนี่ยเข้ามาถึงตัวบ้านเนี่ยประมาณสักกิโลครึ่งนะครับตลาดมีนประมาณสัก ห้าหก กิโลคร่าวๆประมาณนี้ โรงเรียน หลักๆที่ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีสารสาสน์วิเทศมีนบุรีนะครับประมาณสักสี่กิโลได้ นี่เลยก็ในตลาดมีนมีสถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูสายสีส้มก็ไม่ไกลกันนะครับก็เดินทางค่อนข้างสะดวกนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับมีสามห้องนอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สามห้องนอนอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลย หน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันตกนะครับประตูห้องเปลี่ยนให้ใหม่ทุกห้องนะครับใช้อย่างดีเลยนะครับนี่สวยหรูแบบนี้นี่นะครับ อันนี้จะเป็นห้องที่หนึ่งนะครับห้องแรกอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับก็ จัดว่ากว้างนะครับลงเตียงหกฟุตได้ลงตู้สามฟุตครึ่งห้าฟุตได้นะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบระบบไฟแสงสว่างเป็น แอล อี ดี ดาวไลท์แบบนี้นะครับ นี่เลย ถัดมาเป็นห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองนี่จะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางของตัวบ้านก็ขนาดห้องใกล้เคียงกันนะครับอันนี้อาจจะย่อมกว่าห้องเมื่อสักครู่นิดหนึ่ง ห้องนี้ ดูด้วยสายตาน่าจะลงเตียงห้าฟุตพอนะครับห้าฟุตห้าฟุตสามฟุตครึ่งลงตู้สักสามฟุตครึ่งได้นะครับ จะได้หลวมๆหน่อย หกฟุตน่าจะแน่นไปนะครับ นี่เลยอ่ะผ่านไปสองห้องนะครับ ออกจากห้องนอนที่สองก็จะเจอห้องน้ำก่อนอ่ะดูห้องน้ำกันก่อนละกันห้องนี้ ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับห้องน้ำห้องนี้บุผนังปูพื้น เปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นี่ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไปออกจากห้องน้ำไปดูห้องถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้เรายังไม่ให้ดูครัวนะครับดูห้องนอนให้จบก่อน <laughs> ครัวสวยครัวสวยอ่ะ อันนี้ห้องนอนที่สามนะครับห้องนี้ต่อเติมเพิ่มนะครับก็ห้องนี้จัดว่ากว้างที่สุดใน ในในสามห้องนะครับห้องนี้กว้างสุดนะครับ ก็ลงเตียงหกฟุตได้สองหลังอ่ะประมาณนั้นละกันลงตู้ห้าฟุตได้สบายๆนะครับฝ้าฉาบเรียบแล้วก็จะมีประตูอันนี้ทางออกไปด้านข้างที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับเปิดออกไปก็ จะเจอ พื้นดินตรงนี้แล้วก็เดินออกไปหน้าบ้านได้นะครับ นี่เลยนี่เลย หมู่บ้านมีนบุรีการ์เด้นโฮมนะครับมีมิเอ่อราษฎร์อุทิศซอยสี่สิบแปด แล้วก็ด้านหลังนะครับท่านใดที่ชอบแนวธรรมชาตินะครับหลังนี้ ถูกใจท่านแน่นอนนะครับด้านหลังเนี้ย เป็นวิวทุ่งนานะครับสวยเขียวขจีแบบนี้เลย นี่นะครับเปิด หน้าต่างออกไปก็ลมเข้าแบบโชยแบบเย็นๆเลยแหละนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ประตูเปลี่ยนให้ทุกห้องนะครับเป็น แบบสวยหรูแบบนี้เลยนะครับประตูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันหน่อยครัว ครัวกว้างมากนะครับก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมเช่นกันลงเข็มเรียบร้อยนะครับ built-in เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว ไอ แบบนี้แผ่น top สีดำนะครับมีแถมซิงค์สแตนเลสหนึ่งหลุม แถมหัวเตาแก๊สสองหัว หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ติดตั้งเครื่องดูดควันไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่นี่นี่ ครัวนะครับกว้างแล้วก็ตรงส่วนนี้ ทำไว้ให้ติดตั้งเครื่องซักผ้าเรียบร้อยนะครับมีเดินท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งปลั๊กไฟไว้ให้เรียบร้อยตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยข้างกันก็จะเป็นตู้เย็นได้นะครับเนี่ยตรงนี้กว้างๆโล่งๆสบายมาก ถัดมาดูห้องน้ำห้องที่สองนะครับห้องนี้ก็ เอ่อเป็นห้องที่ต่อเติมเพิ่มนะครับ ของเดิมมีห้องเดียว นี่ห้องน้ำที่สองนะครับก็สวยๆใหม่ๆน่าจะใหม่ทั้งชุดนะ <laughs> อ่าโอเคครับ เพราะว่าเป็นการทำเพิ่มอ่ะใหม่ทั้งชุดแหละ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านละแวกนี้นะครับแถวราษฎร์อุทิศคูซ้ายคูขวาเลียบวารีประชาร่วมใจมิตรไมตรีนะครับใกล้ตลาดมีนใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศมีนบุรีนะครับก็ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมหลังนี้ได้นะครับหมู่บ้านมีนบุรีการ์เด้นโฮมราษฎร์อุทิศซอย สี่สิบแปด นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะครับล่วงหน้าให้ผมสักครึ่งวันให้ผมจัดคิวงานได้นิดนึงนะครับสำหรับ รีวิวบ้านสวยๆหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย